ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบามีใน YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เอ่อ อ่ะพาไปเบิ่งตลาดม่วนๆพี่น้อง จากบ้านโคกกลางเด้ออ่า เอฟ ซี ใหม่ที่ เพิ่นอ่าใส่คำนำหน้าของเพิ่นว่าคุณป้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี ใหม่แล้วก็อยู่บ้านโคกกลาง ประเด็นคือว่ามีบ่ฮู้จักชื่อจริงว่าเพิ่นอยู่บ้านใดหม้องใดจังใดเนาะครับเนาะพี่น้องก็เลย กลายเป็นว่า เฮากะมาซุ่มไปยังสละเอาคุณป้าเบิ่งเอาเด้ออืม อยากเห็นอ่าตลาดบ้านเจ้าของว่าซั่นพี่น้อง ครับเพิ่นอยากเห็นตลาดบ้านเจ้าของเดี๋ยวพามาจัดให้ได้ยังครับ อู้ อ้วนตัวเรียนเตียนเลย อืมหมานคัก <laughs> พูดนะคุณแม่ นางยองยองขายเลย ห้อมสีขาดแล้ว อืมห้อมสีขาดแล้ว อืมอย่าเลยโอ้ยคุณแม่มาเห็นอยู่ตลาดพี่แล้ว คุณแม่เฮาเจ้าของอ่าเจ้าของขอนเห็ด เจ้าของขอนเห็ดม่วงคณิดาได้อะไร
นี่นาได้ผักแล้วก็หมู
คณิดาได้ผักเอาลูกพี่ใหญ่ กินเป็นอยู่บ่หมูน่ะ
มันบ่มีก็สิกินตัว
บ่ตั้งใจมาซื้อซีนสี่ห้าโลว่าซั่นมาเจอหมูเมนูสะกอนเลยสะดุดเลย อืมต้องเอาหมู
เอาตอนนี้บ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลียดมีเท่านี้บ่เมนุษ โอ้แสดงว่าต้องให้เพิ่น ว่าสิ เอาไปเฮ็ดอ่าเหี้ยตุ่มปลาไหลจักถุง อืม บ่มีบ่ว่ากันเดี๋ยวเฮาจะโค้งมาทางพี่อาคุณป้าที่ คุณป้าที่ว่าเจ้าของอยู่บ้านโคกกลางเนาะครับเนาะเป็นซื้อว่าจังไดบ้ามีบ่ฮู้สิ่งที่ฮู้ก็คือมาท่ายให้เราเด้อคุณแม่เด้อ อ่าเบิ่งกันไป ไปตลาดย่อมๆย่างไปก็บ่น่าจะเกินห้านาทีน่าจะครบแต่ว่าของก็คือเก่าพี่น้องผมอัดแน่นไปด้วยคุณภาพเนาะครับเนาะ ไปใส่กับพ่อถ้าคุณแม่นี่เด้ อืม
ว่าแม่นพุ่มที่หนาเนาะไปใช้กับพ่อเนาะ
อืมว่าเป็นพุ่มซี่นะ ไปใส่กับพ่อว่าสั่นคุณแม่ว่าแจงบักขี้เหล็กบัดยามยังสิพันแจงมามื้อวานพันบ่แจง คุณแม่มาลีท้องอยากกินแจงบักขี้เหล็ก ก็ซื้อว่าซื้อแบบว่าท่านได้อยู่บ้านเฮาบ่มีหมู่บ้านนี่ ฮะ
ป้าตองขายน่ะ
อ่าสิบบาท อ่า
นี่แหละป้าตอง
นี่ละป้าตองแจงบักขี้เหล็กคือกันนี่คุณแม่มาเรียไปแจกเองแล้วหมู่บ้านหาอยู่ตลาดบ่เห็นเห็นแต่เป็นกอง
ปิ้งปลา
ลาบป้าตองบ้านโคกกลางหีฟ้าวมา ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ปิ้งปลาเล่าอืม ปิ้งปลาของคุณแม่ก็เหมือนเดิมเราเคี่ยวหมากเราขายอ่าเราขายเช่นคุณ เคี่ยวหมากขายความที่เท่ๆพี่น้องผม อ่า เท่ๆเลยคุณแม่ว่า โอ้น้ำซั่วข้าวปุ้นบ่ครับนี่ โอ้แจง ก็เดือกว่าเป็นน้ำซั่วข้าวปุ้นคุณแม่อ๋อต้มโอ้ต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมูซั่วเฮ็ดตาโลบ่เห็นก็ได้เห็นแล้วอยู่บ้านนี่แหละ นั่นซบเท่าไหร่ล่ะนี่
เก้าบาทค่ะ
ซบละเศร้าบาท เออน่าสนใจเอาไปลองอยู่บ่เหรอ บ่เคยกินจักทีเอาเกิดมาบ่เคยกินเห็ดอันนี้เด้ เอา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 ไปจักศพเนี่ย เอาเอาไว้เดี๋ยวผมย่างมาเอาเด้ออ่าคุณแม่เดี๋ยวไปกินเห็ดตาโล <laughs> ไปกินน้ำกันบ่เคยกินจักเทีย เห็นแต่ผู้นั้นผู้นี้ว่าแซ่บ มันต้องเอาไปกินบ้างน่ะ เป็นตลาด อ่าพี่น้องผมเป็นตลาดแบกกะดินทางบ้านโคกกลางของเฮา พี่ เต็มอยู่เขาเรามาก น้ำมวกมาของคุณแม่บ่อืดบ่อยาก อันนี้ก็แม่คุณน้ำชัยมานางเหยียดซ้อยขายคือเก่า อืมพร้อมด้วยลูกค้าเพิ่น ก็ก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่พี่น้องเลย อืม โอ้ยเขาโคตรเขานี่แม่ตลาดมันยังสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดแบบนี้มันยังสดชื่นบ้ามีว่าแบบบรรยากาศเช้าๆประมาณหกโมงหกโมงนิดๆนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของเขิงเขามีเบิดเด้เห็นบ่เดี๋ยวก้อนบ้ามีเอาไปกินแล้ว
มาสวยจนจะเบิดแล้ว
มาสวยสิเบิดแล้ว โอ้ยคุณแม่นี่แหละครับขายดีอุดมไปด้วยคุณภาพราคาก็ย่อมเยา
ราคาถนนมิตรภาพ
ได้ราคามิตรภาพถือว่ากินดี
ปลาดุกสี่สิบบาท
กินดีกินแซ่บ
เจ้าอร่อยบ่
โอ้ปลาดุกกะสิเบิดบาทขนาดเอามาสามสี่ถังดินี่ เต็มบ้านยะที่เรียกเฟียดออกอยู่น้ำมูนี่ อืมเบิดแล้วว่าท่าน ว้ยมาเห็นกันพี่น้องผม มาเห็นกันลี่อยู่ปองนั่นอยู่ปองนี่ไผสิไปเห็น เขามัน เขามันไก่ โอ้ยเบิดคือเก่านั่นละเอ้ยผมซื้อว่าคนหลายเด้อมื้อนี้เนาะตลาดบ้านเฮาผมซื้อว่าคนหลายพี่น้องผม อืม
สงสัยเป็นก็เจ้าของไปลง ยูทูบ ไปแล้ว
ครับผมไปเรื่อยๆ เอฟ ซี ใหม่ก็มีเด้คุณเพิ่นใส่คำนำหน้าเพิ่นว่าคุณป้าอีหยังนี่ล่ะเป็น เอฟ ซี ใหม่ป้าอยู่บ้านโคกกลางว่าซั่นเดี๋ยวไปท้ายให้ครูอาทิตย์ในเด้อว่าซั่นป้าเมียป้าสิไปเล่นน้ำเด้เพิ่นว่าเอาจัดให้คุณป้าจัดให้ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิย่างจักสองรอบก็ได้พี่น้องคันบรรยากาศดีๆแนวนี้ย่างจักสองรอบเนาะครับเนาะ อืมเป็นตลาดแบกกะดินบ้านๆเฮามีคู่แนวคู่ย่างเดี๋ยวพาไปเบิ่งไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวกูจะไปแวะ
พูดนะพี่น้องปานพูดคุยม่วนซื่นหัวแซวเถอะเดี๋ยวนี้แล้วคุณแม่คุณแม่ได้หยัง
มา พักกะแยง
อู้ย
ได้เฮ็ด
อีสานบ้านข่อยเองครับ YouTube คุณคุณขอร้องข่อยเบิ่งเด้อ
ได้เฮ็ด
อืม อีสานบ้านข่อยเองบ้านเฮาเบิ่งหลาย เอฟ ซี บ้านอันนี้หลายหลายเด้เพิ่นบอกให้มาท้ายให้ก็มาไปยังซั่นลูกว่าอันใดเฮ็ดได้บ้ามีเฮ็ดให้อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็สิปฏิเสธไป นี่เห็นบ่เป็นแผงอยู่นี่ อืม อืม บรรยากาศแนวนี้มันบ่แม่นหาง่ายๆเด้บ้ามีบอกเลยเด้อครับเด้อบรรยากาศแนวนี้บ่แม่นหากันง่ายๆหรอกกะเอาคันที่บาบ่แม่นบ้านโคกกลางเห็นบ่นั่นนั่นนั่นเขียนไว้บ้านโคกกลางนั่น นั่นเห็นบ่พี่น้องอ่าเอาไปเรื่อยๆเฮาต้องฟ้าวเว้าฟ้าวคุยนี่บรรยากาศแผงๆแนวนี้หาไสได้พี่น้องผมนี่ ขายหมากขายผู้ ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเอาเสียผ่าหน้าแพร่เฮากับพ่อมีให้เบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้ออืมนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งพี่น้องผม เห็นบ่พี่น้องนี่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  สุดจัดปลัดบอก อืม พี่น้องชาวโคกกลางทั้งหลาย โดนๆจังได้เห็นทีหนึ่งเนาะครับเนาะ หน่อไม้บงเขาเอิ้นตัวนี้ โดนๆได้เห็นทีหนึ่ง นี่น่าสิเป็นหน่อไม้หวาน อืมตัวนี้หน่อไม้หวานตัวนี้หน่อไม้หน่อไม้บงเบิ่งเอาเลยครับเรื่องความแตกต่างตัวนี้เป็นหน่อไม้ป่านี่ อ่ามันแซมออกมาเบิ่งเอาเลยครับเรื่องภาษีว่าบ้ามีบ่บอกอันนี้บ่บอกก็สิฮู้จักกันอยู่ดอกนี่ แล้วก็บอกหอยบ้าโพไส้มากินกินดิบๆของมักบ้าโพไส้เลยนี่ ของดิบถือไฟบ่ได้ให้ว่านั่นต่อไปบ้าโพไส้นี่อืม ครับถือไฟบ้าโพไส้บอกว่ามันบ่แซ่บว่าซะ อ่า ไปแบะคันเป็นบ้านโคกกลางเอกลักษณ์ของเพิ่นบ้ามีว่าน่าจะเป็นแบกกระดินเพราะว่าสังเกตสังเกตเอาเด้เห็นบ่ ใช่ครับท้ายแล้วครับ อืม เป็นเห็ดเป็นแบกกระดินของเฮา สวยๆพี่น้องผม เฮาก็สิมาหยุดอยู่ร้านผลไม้เนาะครับเนาะ นี่หวกมาสุดอยู่หวกโอ้ปลาควาลงตัวใหญ่คักแถว ปาดโธ ปลาควาตัวบักเอฟพี่น้อง อืม ว่าสิเอาไปใส่เบ็ดจังได๋วันนี้ละบ้ามันสิขังไว้ได้โดนบ่พี่น้อง
เออใช่เหรอ
ครับคุณแม่
มาเด้อพี่น้องมาเอาหัวแรกแม่แม่ล่ะว่านี่แม่ล่ะ
ครับผมอืม ผลหมากหลากใหม่เฮามีเห็นบ่ตลาดย่อมๆน้อยๆเบิ่งว่าบ่ของบ่หลายแต่จริงๆแล้ว มันมีให้เลือกสรรได้คู่อย่างนั่นล่ะเอาไปประกอบอาหารยามมื้อเช้าเนาะคุณพ่อเนาะ เบิดแล้วพี่น้อง ซีนหมูแม่นุชเบิดแล้วก็คือบ่ขามาจักสิบตัวนี่เหรอ เอาให้มันแล้วมันทั่วซะเป็นหยัง อืม แป๊บเดียวขนาดว่ามียางไปหานาทีแม่นบ่แต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็เบิดหลายแล้วล่ะแต่พอยางกลับมาหานาทีเกลี้ยงตับพี่น้อง
ตับ
อืม
อันนี้เติม
บ่ย่างหลายเลยมีการเติมอีกต่างหาก อืม
ดีตัว
ครับ ฝากไปถึงในอันเด้อเนี่ยหมูก็มีที่ในอัน เนี่ยหมูก็มีเอาไปลวกจุเด้อครับเด้อ โอ้ยบ้ามีนี่ เอฟ ซี ในอันอยากให้ในอันมาย่างรอน้ำนี่อืม เบิดซ้ำนี่บ่แม่นวด เบิดซ้ำนี่อืมเรียบร้อย คันคันเลียเหลียสิเอาเด้อถุงถุงหนึงคันคันบ่เหลียก็แล้วไปคันเพิ่นเอาก็บ่เป็นหยังคันคันบ่เอาสิเอาไปใส่ตุ่มปลาไหลให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งกัน อืม
เก่าเหรอ
อืมขอบคุณครับ
แล้วมือก็เหลือหลายๆ
เอาไปนี่ก่อนเดี๋ยวยางมาเอาเรียนอ๋อละเดี๋ยวเอาไปผสมแล้วก็ เฮ็ดอ่าเยื่อตุ่มปลาไหลพี่น้องน่าสะใจครับผม อืม ย่อมบานนี้วันอังคารก็ไปพ้อกันที่พี่น้องผม ไปพ้อกันอยู่วันอังคารคุณพ่อนี่ก็ไปพ้อกันอยู่วันอังคารอีก
จ้า
อันนี้ปลูกเองหรือไปเก็บในป่า
ปลูกเองจ้า
ปลูกเอง
จ้า
อ๋อปลูกดอกกระเจียวแต่กี่หาต้องหาตามป่า
หวานนะ
คู่มือนี่ ครับสวัสดีครับคู่มือเพิ่นปลูกเองได้หลายๆอย่างเห็ดตับเต่าบ้ามีก็เห็นเพิ่นปลูกเองเด้เห็ดละโงกก็เห็นเพิ่นปลูกเอง เห็ดผอบ่ท่านเห็นปลูกเองเนาะเมนูเนาะ เห็ดผอหมู่บ้านไปเก็บเห็ดไสก่อน แม่น อยู่หน้าก็มีเห็ด อ๋อเห็นเป็นใบซาดใบคล้ายๆใบซาดใบย่าง ไปเห็ดบวก คำกล่าวเฮานี่บ่ อ๋อ ปลาบ่ใหญ่แต่ว่าเกิดเห็ดดี ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป ต้องไป featuring กับแม่นุชซะแล้ว แกงหน่อไม้พี่น้องผมบาทนี่อืม แกงหน่อไม้ กุนเชียงทอด แล้วยางวนกลับไปนะครับเนาะขนมปังปิ้งยังมีเลยพี่น้องนี่เบิ่งเอาเนี่ย อืม เด็ดเด็ดกันไปเลยที่เดียวเชียวละ ผลไม้รากไม้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องผมอาทิตย์หน้าคุณป้าเนี่ยคุณน้ำใจเนี่ยคือผู้ใดอะที่อยู่โคกกลาง หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงจากทางยโสธรจัดให้แล้วนะครับเด้อ อ่า บ่หูซื่อเพิ่นก็บ่บอกซื่อ เพิ่นบอกแต่ว่าป้าว่าซั่นเราสิ <laughs> คุณป้า เราสิซื้อป้านั่นล่ะพี่น้องผม อ้าวไปขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม จวดจัดไปพี่น้องอืมโอ้ยประทับใจหมองนี่แห้งเบิ่งก่อนโอ้เฮ็ดตะโล นี่ว่ามีสร้างเฮ็ดตะโลไว้นี่เดี๋ยวสิพาไปกินเฮ็ดตะโลแซ่บๆอืม จัดไปพี่น้องผม